ยามเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้น อันนี้ทิศตะวันออกนะคะ อ่า มีพระอาทิตย์ย้อนแสงมานะคะ พายุกำลังจะเข้าค่ะ เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะ อันนี้ทิศตะวันออกไม่ใช่ทิศตะวันตกนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เกิดอะไรขึ้นคะ เมฆคลึ้มมาเลย โอ้โห เมฆก้อนใหญ่เลยนะทุกท่านทุกคน นั่นมาแล้วพายุค่ะ พายุนู่นค่ะ ว้าว มาแล้ว บรรยากาศรอบนอกนะ หมุนรอบทิศเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ว้าว เมฆเคลื่อนตัวไวมากนะคะนู่นค่ะ ลงธงธงไตรรงค์ของเราธงสามสีปลิวไสวเลยค่ะ ไปดูข้างบ้านกันค่ะ อุ้ยมาแล้วพายุมาแล้วค่ะทุกท่าน ว้าว มาแล้วหน้าต่าง โอ้โห โอ้โห ทุกท่านค่ะ ดูเอาดูเอาดูเอา นู่นค่ะมาแล้ว นั่นค่ะมาแล้วค่ะลงแล้วค่ะทุกท่านทุกคน ว้าวมาแล้ว พระอาทิตย์ย้อนแสงค่ะทุกท่านค่ะนี่ค่ะ ขนาดเป็นทิศตะวันออกนะย้อนแสงออกมาสวยมากค่ะทุกท่าน แปลกแต่พายุเข้าเข้าอย่างแรงเข้าอย่างจังเลยนะคะทิศตะวันตกไม่มีนะมีแต่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกจะมีแสงแดดนะคะ ก็ยังมีแสงแดด ยังไม่มีพายุเข้ายังไม่มีเมฆไปปิดบังนะคะ เวลานี้ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลานี้นะเรียบร้อยแล้ว เสียงฟ้าคลื่นคลื่นหมดแล้วนะ ตอนนี้เสียงดังกระหึ่มไปหมดแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ลมก็แรง ลมแรงน่าดูเช่นกันนะคะ เสียงลมเสียงอะไรพัดสวิวปลิวสวัยหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาทั้งทั่วทิศทั่วแดนนะคะ เห็นไหมได้ยินไหมลม ลมดุ ว้าวเยือกเย็นมาก เยือกเย็นมาก ปิดหมดแล้วนะคะ ตอนเนี้ย แสงแดดปิดไปแล้ว แสงแดดเมื่อกี้บนยอดดอยปิดไปแล้วค่ะ บนยอดภูเขานะคะ ปิดลงเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ความ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ได้ยินไหมคะตกแล้วค่ะมาทุกคนลงมาแล้ว โอ้ย โดนเม็ดฝน โดนเม็ดฝนกระจายกระเซ็นกระดอนเข้าตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ โอ้ ภาคเหนือค่ะภาคเหนือค่ะทุกท่านทุกคน นี่ค่ะอยากให้ดูรอบทิศรอบทางลมลมแรงมากทุกท่านค่ะ ลมแรงมากค่ะ เนี่ย ลมแรงนะคะกระทบตัวเราแรงมาก นะ อันตรายมากกับภาคเหนือตอนนี้วิกฤตค่ะแม่ฮ่องสอนนะไปดูนะคะ แค่ไปดึงเอาของเพื่อนๆมาลงนะแผ่นฟอร์มสีฟ้าไปติดตามกันดูนะว่าอันตรายขนาดไหน น่ากลัวนะปีนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เนาะ ฟ้าร้องแล้วค่ะ โอ้ฟ้าแรงนะฟ้าแรงค่ะแอดขอเข้าบ้านก่อนนะคะได้ยินไหมคะ ฟ้าแรงมากค่ะได้ยินฟ้าร้องไหมคะ นี่ค่ะ ดูเอานะคะดูเอาค่ะทุกคน ได้ยินไหมคะชัดเจนไหมคะ ฟ้าแรงมาก นี่ค่ะตกค่ะตกทั้งวีดเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนเลยค่ะ อ่าฮะไม่ได้หนีไปไหนนะนี่ค่ะโว้ยโอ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 ้ย นี่ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ ได้ยินบอกค่ะ เริ่มเบามาแล้ว เริ่มเบามาทุกขณะแล้วมันจะมากระโชกเป็นครั้งๆนะเป็น เป็นช่วงๆนะคะตรงนั้นค่ะอุ้ยฟ้าร้องแรงเลย แอดปิดเน็ตนะคะปิดเน็ตค่ะ แอดเก็บได้นะนะแต่แอดไม่ได้ ปล่อย ไวไฟ ไม่ได้ปล่อยเน็ตในเครื่องนะนะคะ ดูเอานะคะ ทิศเหนือยังไม่ตกค่ะทุกท่านค่ะ ภาคนี้ก่อนก่อนพายุจะมาทางจุดนี้ ก่อนที่จะ ก็มีขึ้นมาก็เลยจุด จุดแล้วก็ไม่ถึงค่ะ อืมอืมอืม อืม ก็ลอยลอยอยู่นะ อืม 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 แต่พอตอนนี้เราก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ยกเลยนะคะ โอ้ยเป็นเป็นที่เขาหลายที่ ที่ที่ที่ เอาละค่ะข้างบ้านแล้วค่ะมันโน่นโอ้โหมาอีกแล้ว มันก็คือ นั่นค่ะ โอ้หนุ่มมาแล้วท่านคะเข้าบ้านก่อนนะคะ มาฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะฝากด้วยค่ะกดไลค์กด love ด้วยนะคะไปก่อนนะคะคลิปนี้เราเจอกันใหม่ อีกทีหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย